ทำอะไรก็ยอม จริงเหรอ งั้น กราบเท้าฉันสิ อ้าว ไหนบอกจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกไม่ใช่เหรอ เอางี้ ถ้าแกกราบเท้าฉันครั้งหนึ่ง ฉันจะให้แกหมื่นหนึ่งโอเคเปล่า แค่หมื่นหนึ่งยังไม่พอซื้อนาฬิกาของฉันเลย กราบเท้าฉันสิ
นี่คิดว่ามีเงินเนี่ยจะทำอย่างไรก็ได้หรือไงฮะ มีเงินเนี่ยคิดว่าจะทำลายศักดิ์ศรีของใครก็ได้หรือไงฮะ
ใช่คิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะถึงทำไมถึงชอบดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้ล่ะ
แล้วพวกคุณยุ่งอะไรด้วย ผมไม่ได้บังคับเขา ผมก็ยื่นข้อเสนอให้เขาเฉยๆ หรือพวกคุณจะให้เงินผู้หญิงคนนี้อ่ะ คุณให้เปล่า คุณอ่ะ ก็ไม่นี่ สรุปจะเอายังไง ถ้าไม่กราบผมไปแล้วนะ
เดี๋ยวกันค่ะ
ฉันกราบคุณแล้ว แล้วไหนเงินฉันล่ะ
นี่เขากราบแล้วไหนละเงินให้เขาไปสิ
แกนี่มันโง่จริงๆไม่ให้เว้ย
นี่เธอคนแบบนี้ต้องไม่มีที่อยู่ในสังคม เดี๋ยวพวกเราจะเอาคลิปที่เราถ่ายไว้ไปลงโซเชียลให้ทุกคนได้เห็น นี่เธอไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเธอเอง
ใช่ เดี๋ยวก็มีคนบริจาคให้เธอเองแหละ
รายงานสถานการณ์ของคุณแม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ ด้วยความช่วยเหลือของผู้ใจบุญในสังคมทำให้คุณแม่ได้รับเงินบริจาคในการผ่าตัดลูกสาว และทางโรงพยาบาลจะทำการผ่าตัดในทันที คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ตอนนี้ลูกฉันได้รับการช่วยเหลือแล้วก็รักษาไว้ทันแล้วค่ะ ฉันขอบคุณทุกคนมากจริงๆเลยนะคะ
แต่จากพฤติกรรมของชายในคลิปยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนในสังคม และยังมีคอมเมนต์ไปต่างๆ นานา
โอ้ยขิง แกเห็นข่าวนี้หรือยังอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็น่าสงสารเลยเนาะ
ใช่ ฉันบริจาคไปให้เขาตั้งหนึ่งพันเลยนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเน้องช่วยกัน
ใช่ ไม่ขิง
นี่นาย คนในคลิปอะเป็นนายใช่ปะ นายนี่มันโคตรเลวเลยว่ะ
เออโคตรต่ำช้าเลยว่ะ แค่ลูกเขาป่วยยังสงสารไม่พออีกเหรอ ยังต้องให้เขากราบตีนอีก
บริษัทของเราอ่ะไม่ต้องการคนแบบนายหรอก ดูไม่ออกเลยนะว่าจะเป็นคนแบบเนี้ย ตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนดีที่ไหนได้มันปลอมอ่ะ
มีอะไรกันอ่ะ
บอยคะ ดูนี่สิคะ ไอคนที่กำลังดังในโซเชียลตอนเนี้ยก็คือมัมค่ะ
นี่นายทำเรื่องเชื่อแบบนี้ยังกล้าเสนอหน้ามาบริษัทฉันอีกเหรอ รู้ไหมว่ามีผลกระทบต่อบริษัทฉันมากแค่ไหน ฉันไล่นายออก
จะยืนนิ่งอยู่ทำไมล่ะ ก็ไปสิ
เออ ไปก็ได้วะ
น้ำร้านฉันเอาให้หมามันกินดีกว่าเอาให้คนแบบคุณกินหรอกฉันไม่ขายให้คนจิตใจสกปรกแบบคุณหรอกจะไปไหนก็ไปเลยไป ไปสิ
ไอ้ชั่วยังมีหน้ามาเดินแถวนี้อีกหรือไงฮะ
ใช่ ทำไมโลกนี้ต้องมีคนเลวอย่างแกอยู่ด้วยวะ นี่ทุกคนมาดูเร็ว
ทุกคนทุกคน
มาดูเร็ว
มาดูเร็วไอ้พวกขยะสังคมตอนนี้กำลังดังอยู่ในสังคม
มาเลยถ่ายคลิปมาเลย นี่เป็นสังคมไอ้ชั่วแบบนี้อ่ะ
นี่นะคะทุกคนไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้เลวไม่น่าเกิดมันเป็นคนเลยนะแกไอ้ชั่วชั่วมากๆนี่นะคะ ทุกคนดูไว้นะคะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายด้วยค่ะถ่ายด้วยค่ะเลวนี่นะคะทุกคนดูไว้นะคะ
ทุกคนหยุดด่าเขาได้แล้วค่ะ เลิกด่าเขาได้แล้ว
ลูกคุณเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่ได้รับเงินบริจาคไป การผ่าตัดทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่ ฉันขอบคุณคุณมากจริงๆนะคะ ขอบคุณคุณมากจริง
เอ้าจะไปขอบคุณมันทำไม
ใช่ไปขอบคุณมันทำไม
ทำไมคุณต้องให้คนอื่นมารังแกด้วยล่ะคะ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเป็นหูเป็นตาเองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คลิปเดี๋ยวพวกเราจะเอาไปลงโซเชียลเองค่ะ
โค้ช
ทุกคนโพสต์
พอเถอะค่ะทุกคน ฉันนี่แหละที่เป็นคนต้องขอโทษทุกคนเอง
ทำไมอ่ะ
ความจริงก็คือ ช่วยบริจาคให้ฉันหน่อยนะคะ ตอนนี้ลูกฉันป่วยหนักมากจริงๆ ช่วยหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริง
วันนี้ได้กี่บาทแล้วครับ
ๆ นอกจากคุณก็ไม่มีใครให้ฉันเลยค่ะ ช่วยบริจาคให้ลูกฉันหน่อยนะคะ ตอนนี้ลูกฉันป่วยหนักมากจริง ช่วยหน่อยนะคะ นี่คุณอีกแล้วเหรอ คุณให้เงินฉันมาจะอาทิตย์นึงแล้วนะ แล้วอีกอย่างคุณก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศ กว่าคุณเองจะหาเงินมาได้มันก็ลำบากเช่นกัน ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมผ่านมาทางนี้พอดี ผมสังเกตคุณมาหลายวันแล้ว ถ้าคุณไม่รับเงินนี้ คุณช่วยลูกคุณไว้ไม่ทันแน่นอนครับ คุณรับเงินนี้ไว้เถอะครับ ผมมีวิธีนะ คุณกล้าเสี่ยงไหมล่ะ ผมพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับคุณ
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษที่หลอกทุกคน แต่ว่าลูกสาวของฉันเขายังเด็ก แล้วเขาก็ป่วยหนักมาก ฉันคงรอไม่ไหว ถ้าไม่ได้ผู้ชายคนนี้เขามาช่วย ลูกสาวของฉันก็คงไม่รอดแน่ๆค่ะ คุณมัมเขาเป็นผู้มีพระคุณกับลูกสาวฉันค่ะ
เอ้าทำไมบอกแต่แรกล่ะ ทำแบบนี้เขาเรียกหิวแสงรู้ปะทำไมอ่ะ อยากดังงั้นหรอ
ใช่ทั้งที่เป็นเรื่องที่ดีแท้ๆทำไมไม่ขอกันดีๆล่ะทำไมต้องให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดกันไปด้วย
นั่นน่ะสิ ใครจะไปรู้ล่ะ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะ ใครจะไปรู้ล่ะว่าเรื่องจริงกับเรื่องแต่ง
ถ้าพวกคุณเห็นเขานั่งขอเงินอยู่เฉยๆ พวกคุณจะช่วยไหมล่ะครับ พวกเราไม่ได้หาเงินบนความใจดีของคนนะครับ แต่สมัยนี้ถ้าไม่สร้างความเกลียดชังก็ไม่มีใครสนใจไง พวกคุณจะเกลียดผมไม่ว่านะครับ ขอแค่ลูกสาวเขาปลอดภัยก็พอ
งั้นพวกเราขอโทษค่ะ